ว้าพี่น้อง ก่อนี่งามสุด หน่อสมบูรณ์สีส้มแบบนี้แหละพี่น้องที่เราต้องการเอาไปแกงนะแซ่บ
เพิ่นสิยาวๆเนาะ ถ้ายาวบัดนี้แหละสามารถกินได้
มามาพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวได้ผักแหวนมาพี่น้อง ก็เลยว่าสิไปเอาอันหน่อไม้สังไพรมาแกงกินกับผักแหวนเนาะนี่ผักแหวนอ่อนๆเลยพี่น้อง แล้วก็สิเอางัวเข้าไปปล่อยเลี้ยงพี่น้องเอ้ยไป ปล่อยเลี้ยงแล้วก็สิไปเอาผักแหวนโอ้แม่นไปเอาหน่อไม้พี่น้องไป หน่อไม้สดๆจากสวนวันนี้ เออเออเออมาพี่มาพี่ แมงแคงเนี่ย ป้ามีหลายหน่อเตอพี่น้องเอ้ยหน่อนี้ใหญ่ มาตัดเอาเลย นี่ อันนี้คือหน่อไม้สังไพรเด้อพี่น้องสีส้มๆนี่ แห้งอ่อนหน่อนี่พี่น้องนี่
เห็ดคันยูพี่น้อง เพิ่นสิ ยาวๆเนาะ ถ้ายาวบัดนี้แหละสามารถกินได้ แต่ถ้าเตี้ยๆแล้วกินบ่ได้เนาะ เฮาสิมักเอาไปจี้แล้วก็ป่นแซ่บๆเด้ อืม
อันนี้หน่อยาวพี่น้องนี่ เฮาสิปอกเอาเลยเนาะเพราะว่ามันจึงเอาเมื่อง่ายพี่น้องมันจึงสบายเวลาถือเมื่อ ปอกเลย เมนูนี้คิดอยากแต่โดนแล้วได้พี่น้อง แกงหน่อไม้อ่อนๆเนาะคุยกับผัก แหวนผักเล็บม้าเนาะแต่ว่ามื้อมื้อนี้ค่ะมีแต่ผักแหวน แกงใส่ข้าวเบื่อตวงๆ ตุงข้าวเบื่อข้นๆพี่น้องปลาแดกตวงๆเนาะ อืม อันนี้หน่อไม้อันนั้นเลยค่ะเนาะ หน่อไม้ยามฝนเนี่ยพี่น้องบ่อึดเนาะ เลือกกิน หน่อไม้แซ่บๆจิ้มซู่แห้งหลายยามฝน ก่อนนี้ค่ะใบเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ ยังมีอยู่เด้อหน่อเพิ่นนี่มันเลยบ่เห็นหน่อ ใบหลาย เห็นแล้วเห็นแล้ว ปลางามขนาด พอดีแกงเลยพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เออ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ว้าพี่น้อง ก่อนี่งามสุด หน่อสมบูรณ์สีส้มแบบนี้แหละพี่น้องที่เราต้องการเอาไปแกงนะแซ่บ อ่อนยาวสำนี้พอดีเนาะพี่น้องป้า เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน สรุปก่อนนี้ได้สองหน่อนะพี่น้องหน่อเพิ่นหันหลายแต่ว่าเพิ่นยาวเบิดเลยได้แต่สำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปอีกสองก่อ อยู่พุ่น เดี๋ยวไปเอาเพิ่มอีก ป้าอ่อนขนาด แบบนี้แหละที่เราต้องการ มันจะได้แกงอร่อย ป้าขาวจั๊วะเลย เอาส้มติ้วไปใส่น้ำนิดหน่อยพี่น้อง จะได้รสชาติที่กลมกล่อม นี่หน่อไม้ที่เราหามาพี่น้อง นี่เลย ป๊าด พอดีแกงหม้อหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวกินหลายคนเนาะนี่ นี่หน่อไม้เฮากับแกงซุกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้สังไผ่ใส่ผักสังแงะพี่น้องนี่ หน้าตาสิประมาณนี้เลย น้ำข้าวเบื่อข้นๆพี่น้องสำนี้พอดีสดเนาะนี่มา มามาพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เข้าดูในที่เข้าเข้าลงไปเข้าด้วย
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าวง่ายนำไม่ว่าเด้ออยู่ทงนา
มากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ป้าพี่น้อง
โตเกียวเฮ็ดแกงหน่อไม้กับตัวน้อง
แกงหน่อไม้สังไผ่พี่น้อง
แต่แซ่บขนาดเลย
กินกับผักแหวนมันกระเบิดเท่านั้นแล้ว
รอบแรกของปีเลยแหละในการได้คุยพักแหวน
แม่อันนี้เข้า อือหือ เอาแม่บวกนี่
อืมพี่น้อง อืม
แกงใช่ป่ะสะแง่สุดยอดเลย
อืม
ว้าวต้องใส่แต่แท้
พักทั้งอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวที่อย่างน้ำกันแกงหน่อไม้สังไผ่
อืม
อืม
ผักแหวนนี่ฮะสุดยอดเลย
ตรงนี้เอาไหม ผักแหวนอืม ล้างสะอาดเรียบร้อยใส่เบกกิ้งโซดาพี่น้องแล้วก็ล้างหลายน้ำ มั่นใจได้
อืม
อืม หอม กลิ่นผักแหวนพี่น้องหอมอ่อน
ไอ้ดายังบ่เห็นผักอีหินเนาะ ผักอีหินยังบ่เป็นบ่แม่
อืม
บ่
ข้าวเขียวเนาะ ผักอีหินออก
อืม
อืม การหมักเพชรหล่อก่อน เพชรจะได้หมักเพชรอันนี้
เผ็ดแต่บ่แห้งปานใด
อืม
หน่วยใหญ่กระเดาะ
หมูสัมพริกสวนเท่าเนาะ
อืม
อืม ถึงคอแห้งเนาะ
อืม ปลาทู เอาละอืม
อืม
จริง
แล้วคือ
อืม
อืม
เอามาลงลง เอามาลงน้อย อืม
แซ่บขนาดพี่น้องคุยผักแหวน
ลูกโดดกะพอดีพอดีแซ่บเลย
อืม บ่เผ็ดแห้ง
อืม อืม
อืม
ดึงเอาเลยถึงบ่
อืม
อืม แซ่บสุดเลยพี่น้องผักแหวนบ่ได้กินดนละ
เนี่ยสดๆพี่น้อง
อืม
หาสดๆแกงสด
ได้จัด ได้จัดทุกปีเลยพี่น้องเมนูนี้ค่ะ
แม่น
มันไม่ได้กินแล้วหมดแล้ว ไม่ว่าหน่อไม้สังไพรเพิ่นออก แบบยามผลปีละ ครั้งนะ
ๆอืม
ถ้าว่ายามแล้งเนี่ยผลบ่ซุ่มนี่บ่ออกจักหน่อนะแม่เนาะ
อืม
หน่อไม้สังไพรค่ะบ่คือหน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องฮดเอาก็แล้ว สังไพรฮดก็ยังบ่ออกอยู่วัดนะเพิ่นฮดตลอด
อืม
อืมนึกเอา
อืม
อืม
บ่วงมีได้ก็
อืมเนี่ย ใส่ยอมักบวบน้อยหนึ่ง เบือกใส่หลาย
คุยคุย
อืม
ไม่เอาพัดโต๊ะตัวนี้ ไป
อืม
พักพักเอาให้เลย
อืมเอามา
ได้นะยื้อก็ได้นะ
มีเข่า
นี่จาน
ได้แล้วได้แล้วบอกมา
ขาเข่า
เช็ดทิมหุบจาน
ได้แล้ว
มันเจ้ามันจับมา อืม
จะติดไปน้อง
ไว้นี่ก็ได้ อืม มันจึงยื้อสะดวก
อืม
อืมคุยสะใจขนาดเลยพี่น้องผักแวน
อืม
ตอนนั้นไปเก็บเอาอยู่หนองสะอาดน้อยๆนะแม่เนาะบ่บ่บ่สะใจแบบกินบ่อิ่มพี่น้องมื้อนี้ค่ะจัดให้หลายๆเลย อืม มั่นใจรสล้างสะอาดเรียบร้อย อืม โดด อืมปลาทูไข่เนาะอืม
อืม
บ่ไข่บ่
ไม่รู้เลย
กระพู
<laughs> ไผ่บ่เผ็ดกับลูกโดด
อืมอืม
อืมพอดีลูกโดดบ่ได้เผ็ดปานใดพี่น้อง
พอดีแซ่บอืมก็แม่นคัก
เบิ่งหน่วยใหญ่คือสิเผ็ดแฮงเนาะ
อืม
กินแล้วผัดบ่บ่ได้เผ็ดแฮง
พอดีเลย
อืม
เพชรน้อยเฮาให้เพชรแห้งคนนี้
อืม
อืม
โอ้ยกินก็กินยำเที่ยงคักเถอะเด้อ
มันแดงไผ่ก็กัดขา
อืมอืมมีอยู่
แกงใส่หอมแย่พี่น้อง หอมแย่เลย <laughs>
ข้าวสงแงะ
อืมเหมือนเพิ่นกำลังฮูดผักหอมแย้
กินหลายคนแล้วคือบ่แซ่บรส
อืม
อืม
กินหยังก็แซ่บ
เธอซุกมาขนาดนี้หอมแย่นี่
มักแห้งกว่าผักสะแงงเลยแม่
แต่ปลูกยากหอมกว่าผักสะแงงเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมแล้วแต่คนมัก <laughs> บางคนก็มักผักสะแงงบ่มักผักสะแงะ
อืมปลาทู
อืมนัวแซ่บปลาทูก็
อืม
เข้าลงมาสองติ๊บผัดมดข้าวติ๊บหนึ่ง
อืม
ตั้งไว้บ่เบิ่งแม่คิดว่าสิบ่มีเตอะยุบ่มีมด
บ่ บ่ได้ตั้งไว้อยู่กลางนี้เนาะ
อืม
หมดเห็นเราเห็นหมด
อืม
อืม
แซ่บมาก โอ้นอ่อนเนาะ
อืม
บ่คือได้หน่อไม้เดือนห้า
หิวข้าวแห้งขนาดมื้อนี้เนาะผู้ใดกะ
อือ
เพราะว่ามันสวยแล้วพี่น้อง
บ่ายโมงแล้ว
อืม
อืมยำเออ ยำบวบ
ลมเย็นมาแล้ว
อืม มื้อนี้มีลมเนาะ คัก
ฮ้อนกับบ่ฮ้อนแห้ง
มื้อนี้อากาศดี
พอดี
ฝนกับบ่ตกพี่น้องมื้อนี้
อืม
ใครแน่
คักเนาะ
อืม ตกเบิดมือเลยได้พานี่
อืม
แม่น
นี่สุดท้ายเลยวิทย์แล้ว
ไม่ชิเบิดแล้ว ยังบ่อิ่มแม่ของเราเติมเติม
อ่ะ
อร่อยจนต้องเติม
พอเนาะ
อืม
เลยกินบ่เบิด
อืม
ให้ปลาทูให้แม่นะ
อืม
คุยคุย
มามาพี่น้องหิวแห้งไปกับบ่อยากปากบ่อยากเว้า
กินอิ่มก่อนจากปาก
โอ้โอ้ลืม ลืมว่า คู่มือกระชวนมันนี่ไปลืม
อืม
ชวนใหม่อีกแล้วทีใด มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไทยที่ลาวที่ต่างประเทศมากินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงตกเกี่ยวเฮ็ด กับตัวน้อง
อร่อย จนลืมชวน
จนสิอิ่มละ
มันแซ่บแห้งหลาย
หายกระส่วน
จนเติมฮอบสองยังชวนพี่น้อง อืม
ปลาต้องจะไม่กินแซ่บมือ
อืม
คันอาหารบ่ถูกใจเพิ่นนี่เพิ่นกินน้อยเดียวได้แม่เพิ่นอิ่มแล้ว คันมื้อใดอาหารถูกใจค่ะ อิ่มตำหลัง เมื่อวานนี่ค่ะ กินมันข้าวปลาย่อนนะ
อืม
เติม สองคนแม่เพิ่นเบิด
อืม
เติมสองเทื่อ
แซ่บบ่แม่
อืม
พอปลาย่อน
มันคืออย่างเนี้ยเอาข้าวจ้ำ
ปลาย่อนน้ำของเนาะ
กินได้แบบนี้คือสิตุ้ยขึ้นนะแม่เนาะ
เออ
อืมเบิ่งข้าวเลยก่อน
ไม่ออกออกจากเบี้ยทิ่มข้างนอกมันเสียมาเอาข้างในมัน
กันมักเผ็ดเผ็ด
ป้าพี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ วันนี้สามีกะสิตักกินพี่น้องยังแซ่บอยู่เนาะสิคุยหลังไมค์อีกเนาะ
เติม
ฮอบสองอันนี้พี่น้องยังสับนี้
บ่แม่นรอบสองรอบสาม
ฮอบสามหลังกล้องอีกแม่เพิ่น
ตักฮอบสาม หลังกล้องพี่น้องคุยแล้ว
แม่น
คุยเบิ่งผักแหวนยังนิดเดียวพี่น้อง
คุยอีกโอ้ยกินหลายคนแซ่บขนาด
แม่เพิ่นย้ำอีกว่าจะทิ่มได้ผักแว่นอีก เก็บไว้อีกเพิ่นว่ะ
อืม ตัก
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสบายดีเด้อ
พี่น้องอืม สบายดี บ๊าย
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 บาย
บาย
บาย